ชื่อเด็ด กับกะปิเปิดใหม่ๆ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อเจ๊แอนครับวันนี้
ตัวแม่ค่ะ
<laughs> เรื่องบันทึกเมื่อกี้นี่ครับผม
ค่ะ
ครับเจ๊แอนครับ โอ้โหนี่นะครับสุดยอดเลย อันนี้กินเป็นเส้นใหญ่ผสมกับเส้นเล็กนะครับวันนี้โอ้โหหอนมากเลยครับผม ซุปมันเนื้อหอมๆเลยครับ
คืนฝนแห้งไว้อยู่บ้าน
แห้งอยู่ครับผม
คืนฝน
พอดีนอนเย็นสบายเลย
ไฟดับอยู่บ่
ดับด้วยครับ ดับดับมามา
ดับดับมามาแล้วบัดนี้ดับชั่วโมง
ครับ โอ้น่ากินมากครับ
แสดงว่าใช้ไฟสายเดียวกัน
ครับผม
แสดงว่าใช้ไฟสายเดียวกัน
นี่ครับทีเด็ดครับผมโอ้พริกจี่ไหม สุดยอดเลยครับผม แบบสะใจเลยครับแบบนี้ครับผม อืมเป็นถุงเลย สีครับยังแบบบุฟเฟ่ผัก ของจริง นี่ครับให้นับให้นับครับผมโอ้ย นี่หาสิบหกสิบเม็ดขึ้นครับอยู่ในนี่ จะจัดแบบสะใจเลยโหพี่เพิ่นมีอันนี้ให้ความครับผม แซ่บกว่าหัวไชเท้าด้วยครับนี่
ถ้ายังมือขึ้นมันเย็นบ่
อืมหอมใหญ่เปื่อยๆเนื้อครับ
เป็นบ่
เทียบเจียวมีกากหมูด้วย
คายการคาร์บอนเนาะ มันคายการคาร์บอน
โอ้โหเห็นสิ้นอยู่ไหม แล้วก็นี่ครับ สิ้นเนื้อก็ต้องห่วงครับนี่ ซิมซุปก่อน ว้าวมากเลยสุดยอดครับผม หอมใหญ่ โอ้ย จวกเลย เดี๋ยวจะเน้นพริกจีครับผม พริกขั่วหอมๆพอประมาณ ร้านไส้แดงพร้อมนะสีแซ่บครับ ไม่ต้องปรุงเยอะครับผมเดี๋ยวเสียรสชาติแบบก๋วยเตี๋ยวเพิ่นเด็ดมากครับรับประกัน สุดท้ายน้ำปลาหอม โอ้ย ครับที่เด็ดเส้นเล็ก สมกับเส้นใหญ่ ลุยกันเลยครับผม สวัสดีครับผม มาครับโอ้ย จานเบิ่มเลยครับผม น้ำซุปนี่โอ้ยฉ่ำข้อมากเลยนี่ที่เด็ดหอมใหญ่จะเป็นยังไงครับผม อืมดีกว่าหัวไชเท้าอีก ตุ๋นเลยเปื่อยๆแบบ ว้าวมากครับผม ลองเส้นใหญ่ครับนี่ สิ่งนี้ทั้งวันครับผม ติดมันพร้อม อือ ชื่อเด็ด กับกะปิเปิดใหม่ๆ คำแรกก่อนเลย ตามด้วยเส้นใหญ่หนึบๆ แซ่บมากอร่อยอย่างมากมายมหาศาลครับผม ดีตา ว้าวมากพริกจีสะใจสุดๆ คำสอง หมักสามชั้นเนื้อครับผมสุดยอดมาก ความกรอบของกะหล่ำให้มัน สุดยอดมาก มักพริกจีครับมันก็ผักแบบบุฟเฟ่ รสชาติน้ำซุป ไม่ต้องเป็นห่วงครับ โน่หนึ่ง ให้อีกลูกอ่ะ สามคำเบิดถ้วยครับพี่ ขังธนาคารออมสินนะครับผมร้านเจแอนเตี๋ยวเนื้อ ป้ายใหญ่ๆเลย เพื่อคนจะพูดว่าพริกจีเผ็ดไม่เผ็ด ลูกชิ้นทั้งสุดยอด ปรุงนิดหน่อยเอาอยู่ครับผมจบเลย ยอดงามมากแต่ใบไม่ค่อยมี ครับเดี๋ยวคน แซ่บตัวนี้แซ่บเลยครับผมส่วนพริกดอง สุดยอดเลยนี่พริกติดน้ำอย่าง ติดเปรี้ยวๆนิดนึงโอ้ย ทีเด็ด แซ่บมาก เข้ากันสุดๆครับผมเส้นใหญ่ผสมกับเส้นเล็ก <laughs>